นั้นพระองค์ใด อะระหะสวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม พระสารุชอบได้โดยพระองค์เองข้าพเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลาโนสุขังพลังอายุโทพลโตติโล ปฏิสานัง ปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะ ครับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ตรงเป็นวันตรัสรู้ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นวัน ตามประเพณีเมืองเหนือตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเป็นวัน เพ็ญพุธซึ่งเป็นพระอุปคุตท่านจะได้ออกมา บิณฑบาตเป็นความเชื่อของชนชาวเหนือ ที่ว่า คนไหนได้ใส่บาตรพระอุปคุตแล้วหนึ่งจะให้มีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และทำให้บุคคลคนนั้นมีความสุขความเจริญดังนั้นท่านจะเห็นในวันวิสาขะวันนี้มีวิธีแปลกอีกอย่างหนึ่งคือพระอุปคุต จริงๆแล้วเป็นพระที่ยังไม่ปรินิพพานอยู่ตรงสะดือโลกดังนั้น ผู้ใดได้บูชาพระอุปคุตก็จะมีความสุขความเจริญดังที่อาตมาได้ พูดมา ตามขั้นต้น ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในวันวิสาขบูชาและวันเพ็ญพุธในวันนี้ขอให้สาธุชนทุกคนมีความสุขความเจริญเจริญพร
อาตมาภาพพระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่านเจ้าวาดวัดมิ่งเมือง พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดมิ่งเมือง วันนี้ ได้จัด ให้มีการออกบิณฑบาตเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลก ได้เวียนมาบรรจบในวันนี้ ซึ่งตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เพ็ญเดือนหก อันเป็นวันคล้ายวันประสูติและตรัสรู้ปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการที่ได้จัดให้การพระภิกษุสามเณรออกบิณฑบาตเนื่องจากเราปรับตามสถานการณ์ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงระยะการแพร่ระบาดของโรคโควิด